สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ก็ เรามา ตกแต่งนะครับ กรีดใบนะครับ ลงแลกเกอร์ บอนไซมะพร้าวกันนะครับ บอนไซมะพร้าวอันนี้นะครับ ปลูกเดิมทีก็ปลูกในถุงดำนะครับ นะครับ ผมเลี้ยงรากในในถุงดำนะครับ แล้วก็ ประมาณ สี่เดือนนะครับ ผมก็ นำมาลงกระถางนะครับ ก็ พอเราลงกระถางแล้วก็ แต่งใบแต่งกาบไปเรื่อยนะครับ นะครับ ขัดกะลานะครับ จน หลายวัน ผ่านไปแล้วนะฮะ ไม่มีเวลานะครับ ก็เลยทำให้ ไม่ได้กรีดใบวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะกรีดใบนะครับ แล้วก็จะลง ลงแลกเกอร์ทากะลานะครับ ให้เงานะครับ ให้สวยงามนะครับ ครับ มีต้น ขึ้นนะครับ วัชพืชนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ผมให้ปุ๋ยเป็น ขี้นกนะครับ พอดี เลี้ยงนกนกเขานะครับสามตัวนะครับ เวลาเราทำความสะอาดกรงนะครับ ผมก็จะเอาขี้นกมาใส่นะครับ นะครับ เดี๋ยว เรามากรีดใบแล้วก็ลงแลกเกอร์นะครับ ก็ ชมไปเรื่อยๆนะครับ กรีดใบนั้น ใครจะใช้มีดแบบไหนก็ได้นะครับ ผมใช้มีด สมัยอดีตเล่มละบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เล่มละ สองบาทสามบาทนะครับ ก็คมดีนะครับ จับง่ายถือง่าย นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครถนัดยังไงนะครับ ขอให้มีความคมก็พอนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมะพร้าวกะลาเล็กนะครับ ลักษณะกะลานั้นก็ออกจะแนว กลม กลมแล้วก็ ยาวๆ ตูดยาวๆหน่อยนะฮะ นะครับ เรามากรีดใบกันก่อนนะครับ สำหรับมะพร้าวบอนไซนั้นก็ ก็ได้รับความนิยมนะครับมาสักพัก ใหญ่นะครับ สามปีให้หลังนี้นะฮะ ประมาณก็มีความนิยมนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจในงาน บอนไซมะพร้าวนะครับ ก็มีจำนวนมากขึ้นนะครับ จุดกำเนิดของบอนไซมะพร้าวนั้นก็เกิดที่ประเทศอินโดนีเซียครับเพื่อนๆครับ อินโดนีเซียนั้นมีมะพร้าว มากนะครับเป็นเกาะนะครับ ชาวบ้านบนเกาะก็ไม่รู้จะ ทำอะไรฮะนี่ผมเดาเอานะครับ ก็มีมะพร้าวก็เอามะพร้าวมาลงกระถางนะครับ แล้วก็มีการ ได้รับความนิยมแพร่หลายในประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ ลามมาประเทศมาเลเซียแล้วก็มาประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ ใบก็แตกแล้วนะครับใบก็แตกแล้วนะครับ เราสามารถ จะเราจะฉีกใบก็ได้นะครับอ่านี่ เดี๋ยวผมจะฉีกใบให้ดูนะ นี่นะครับ เพราะว่ามันมันแตกแล้วนะครับถ้ารอให้มันแตกเองก็ได้ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะลงแลกเกอร์นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ภาชนะนะครับเป็นแก้วเก่าๆหรือว่าเป็นถ้วยเก่าๆหรืออะไรก็ได้ที่สามารถที่จะเท แลกเกอร์ลงไปนะครับอันนี้ผมทาอีกต้นหนึ่งเมื่อวานแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้ล้างมันก็เลยแข็งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับเวลาแปรงแข็งนะครับเราใช้ ทินเนอร์ครับเอาทินเนอร์เทลงไปนะครับแล้วมันก็จะ เกิดการละลายนะครับ สำหรับน้ำมันสนที่ทำให้ แปรงของเรานั้นแข็งนะครับ ครับก็ ก็บีบนะครับ ใส่ทินเนอร์แล้วก็ใช้บีบแรงนะครับให้มัน ทินเนอร์นั้นเข้าไปในขนแปรงนะครับแล้วแปรงก็จะนุ่มขึ้นนะครับ นุ่มแล้วครับ แล้วก็ทินเนอร์ที่เรา ทำความสะอาดแปรง ก็อย่าทิ้งนะอย่าเทนะครับสามารถที่จะทาทำความสะอาด กะลา ทำความสะอาดกะลานะครับ นี่นะครับ จากนั้นเรา ใช้น้ำมันสนนะครับ แลกเกอร์นะครับ และน้ำมันทาไม้ ทั่วไปนะครับ ชอบเบอร์ไหน สีไหนเข้มข้นหรืออ่อนก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็ทานะครับ ทาทับอีกครั้งหนึ่ง ครับ เห็นไหมครับเริ่มเงาแล้วครับ เริ่มเงาแล้ว ในส่วนของลำต้นกับ รากนะครับถ้าเป็นรากอ่อนนะครับรากขาวๆที่เรา เพิ่งเลี้ยงรากในขวดน้ำหรือว่า ในถุงดำหรือรากที่งอกใหม่ อย่าทานะครับ เพราะว่ามันอ่อนไหวมากนะครับอาจจะทำให้รากแห้งแล้วก็เกิด อักเสบหรือเน่าตายได้นะครับอันนี้รากแก่แล้วนะครับเราสามารถที่จะทาได้นะครับแต่ทาอย่าทาเยอะนะครับ ทาอ่อนๆนะครับ ทาที่ลำต้นนะครับ ให้เกิดความเงางามแล้วก็ตรงรากนะครับก็ทานะครับ ครับตรงรากก็ทาได้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้รากสวยมากครับ รากมันสวยมากนะครับ อันนี้เป็นกะลาเดิมนะครับยังไม่ได้หลุดนะฮะ เป็นกะลาเดิม ถ้าหากวันหนึ่งกะลามันหลุดออกไปก็เราก็เอากะลาใหม่มาติดได้นะครับ หากะลาที่สวยๆนะครับเล็กๆนะครับทรงสวยๆนะครับ เอามาติดได้นะครับ วิธีติดผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ ครับ ทาสองครั้งครับเพื่อนๆครับ ทาครั้งแรกนะครับแล้วก็พอมันแห้งนะครับเราก็จะต้องทาทับอีกทีครับเพื่อ ความคงทนนะครับแล้วก็สวย นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ในส่วนของ ใบและก็กาบนั้น ยังต้อง เอ่อเลี้ยงอีกสักพักเพื่อให้ได้ทรงนะครับ หรือไม่ก็เราสามารถที่จะตัดตัดเขียง เลี้ยงกันใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้มัน มีขนาดก้านที่สั้น นะครับใบก็จะสวยนะครับ นี่นะครับ นะครับพอ มันแห้งนะครับ เราก็ทาทับอีกทีนะครับ ให้ใบมันสดชื่นนะครับ นะครับ นี่นะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมนะครับสำหรับงานบอนไซมะพร้าวนะครับก็ไม่ได้ ทิ้งไปไหนนะครับก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนะครับมีเวลาก็ มา ดูแลนะครับมาตกแต่งนะครับ ช่วงนี้นอกจากกระแส บอนไซมะพร้าวแล้วยังมีกระแสของของ บอนสีนะครับเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ